มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตระกูลรังษีสิงห์พิพัฒน์พร้อมหน้าชูป้ายไฟเชียร์น้องเกลออกงานพรึบ เล่นเอาห้างแทบแตกนะคะสำหรับซุปตาฟันน้ำนมน้องเกล ลูกสาวสุดน่ารักของชมพู่อารยาแล้วก็น็อตวิสรุตนะคะ ล่าสุดออกงานอีเวนต์ใหญ่ครั้งแรกในงานฐานะพรีเซนเตอร์แบรนด์ดัง ซึ่งงานนี้นอกจากจะมีสื่อมวลชนมีแฟนคลับไปรอแล้วนะคะ ครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์ขนกันมาทั้งตระกูล ทั้งคุณพ่อน็อตคุณย่าอุไรวัน พี่ชายฝาแฝดสายฟ้าพายุ รวมไปถึงบรรดาญาติๆคนอื่น ก็ต่างมาให้กำลังใจถือป้ายไฟ support สุดอบอุ่นค่ะ จะน่ารักขนาดไหนนั้นเราก็มีภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะ ไปชมกันเลย ตระกูลรังษีสิงห์พิพัฒน์พร้อมหน้าชูป้ายไฟเชียร์น้องเกลออกงานพรึบ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ